ไวรัสโควิด-19 เชื้อตัวใหม่จริงหรือ สวัสดีครับท่านที่รักสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับกระผมคำผางพงทับทิมคลิปนี้ผมก็ยังนำเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันมาพูดให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ สิ่งที่มีชีวิตที่ขยายพันธุ์ได้ย่อมจะต้องมีเทือกเขาเหล่ากอมีสายพันธุ์ไวรัสโควิด-19 ก็เช่นกันแม้ว่าเราจะเพิ่งได้ยินชื่อโควิด-19 ซึ่งองค์การอนามัยโลกเป็นผู้ตั้งชื่อให้โควิด-19 มาจากสายพันธุ์เชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ทำไมถึงบอกว่าโควิด-19 เชื้อตัวนี้ไม่ใหม่จริง 24 ตุลาคม 2564 มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 14,260 คนในวันเดียว ผู้ป่วยสะสม 453,104 ราย หายป่วยสะสมอยู่ที่ 300,363 คน ถ้าเป็นเชื้อที่ใหม่จริงจะไม่มีใครหายจากโรคนี้เลย และภูมิคุ้มกันก็จะสู้ไม่ได้ จึงจะเรียกได้ว่าเป็นเชื้อใหม่จริง ทำไมคนที่ติดเชื้อแล้วจึงหายได้ นั่นก็เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเขารู้จักไวรัสโควิด-19 นั่นเอง ทำให้ร่างกายของเขาสามารถสร้างแอนติบอดีกลับมาสู้กับไวรัสได้ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ มันต้องรู้จักกับเชื้อ หรือมีข้อมูลของเชื้อไวรัสโคโรนามาก่อน คนเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน คนเราดูแลสุขภาพต่างกัน และคนเราก็มีความเครียดที่แตกต่างกันออกไป จึงทำให้ต้นทุนของระบบภูมิคุ้มกันที่จะมาใช้ในการต่อต้านโรคนั้นมีแตกต่างกันออกไป ที่มาของข้อมูลเชื้อโรคช่องทางที่ 1 มาจากการติดเชื้อหรือเจ็บป่วยเอง ระบบความจำของระบบภูมิคุ้มกันแบบนี้จะหลากหลาย 2. มาจากการได้รับวัคซีน ซึ่งการได้รับวัคซีนเป็นการจดจำเฉพาะโรคที่ฉีดเข้าไปเท่านั้น 3. การได้รับจากนมแม่เป็นความจำที่หลากหลาย แต่โดยธรรมชาติแล้วจะได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเนื่องจากว่าร่างกายไม่สามารถย่อยได้ ข้อมูลเชื้อโรคจากนมแม่ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีเลือดสีแดงด้วยกัน มันสามารถถ่ายทอดภูมิคุ้มกันให้กับกันและกันได้ สัตว์เหล่านี้ได้แก่วัว ควาย หมูหมากาไก่ เสือสิงห์กระทิงแรดต่างๆ ซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เมื่อถึงเวลามีลูกก็จะถ่ายโอนภูมิคุ้มกันของตัวเองไปไว้ในนมน้ำแรก หรือไปไว้ในไข่ เพื่อให้ลูกอ่อนที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน ได้มีภูมิคุ้มกันในการปกป้องตัวเองเป็นเวลา 6 เดือน จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรับเอาสารสื่อสารภูมิคุ้มกันจากแม่ได้อีกรอบหนึ่งหากคุณมีโอกาสได้ภูมิคุ้มกันจากน้ำนมแรกของแม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะคุ้มครองได้6เดือนนั่นหมายความว่าคุณก็ควรที่จะรับประทานไปเรื่อยๆ ปัญหาของการรับเอาสารสื่อสารภูมิคุ้มกันจากแม่นั้นก็คือเราไม่มีน้ำย่อยในการแตกโปรตีนได้ปัญหานี้ถูกแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อมีบริษัทวิจัยบางแห่งสามารถสกัดเอาสารสื่อภูมิคุ้มกันจากนมแม่มาใส่ขวดทำเป็นอาหารเสริมได้แล้ว หากระบบภูมิคุ้มกันของคนเราแข็งแรงมีข้อมูลการจดจำเชื้อโรคไว้มากเราก็จะไม่ติดเชื้อและเราก็จะไม่เจ็บป่วย หากท่านสนใจต้องการอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารสื่อสารภูมิคุ้มกันของแม่สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันในคลิปต่อไปโชคดีมีเงินใช้ห่างไกลโควิด -19 นะครับสวัสดีครับ